สวัสดีทุกคน วันนี้มารีวิว skin ของคลิกซี่กันเนาะ คลิกซี่ ช่วงนี้ติดคลิกซี่เนาะ
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
คลิปหน้า กะ ว่าจะรีวิว skin ของตัวตัวหนึ่งเนาะ ที่ประมาณนี้เนาะ โอเค แต่คลิปนี้ของคลิกซี่ก่อนเป็น main mage
I'm Krixi. I speak for the trees.
อ่ะ mage มาเลยมาเลย นี่คือจะตัวบางกันทั้งทีมเลยใช่ไหม ห้ามเล่นห้ามเล่น ปกติจะชอบเล่นกดเปลี่ยน skin เล่นๆไปไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเสีย เดี๋ยวคลิปนี้ไม่ได้เล่น skin ให้ดู แต่ก็อยากเล่น อันนี้เป็น skin แบบปกตินะ เป็น skin ระดับ limited แบบปกติดังนั้นจะไม่มีเอฟเฟกต์ก็ไม่ต้องถามว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงไม่ต้องถามไม่มีจบ ดูท่าทางทีมน่าจะชนะนะ เพราะแบบ มีแต่คนโล่น่ากลัวน่ากลัวดูทีมมันดิ โลน่ารัก โลน่ารักอยู่ดูและดูฉัน โลก็น่ารักเหมือนกันแต่ก็ยังดีกว่าไอ้พวกนั้นละกันที่เพื่อนร่วมทีมเป็นทูเลนที่ไม่มีอะไรเลย อุ้ยน่ารัก นี่พูดตั้งนานหนึ่งนาทีเองเหรอ นี่ว่านานนะ ไปเซเว่นมาวันนี้ ไปเซเว่นไป ซื้อพวกโจ๊กอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากเลย อันนี้เป็นแค่ไลฟ์สไตล์เนาะ อยาก ถ้ากล้องเจริญ ถ้าช่องมันเจริญเติบโตมากกว่านี้กะว่าจะทำเป็นแนวไลฟ์สไตล์ด้วย แต่ไม่รู้จะหากล้องตอนไหนเนี่ย เพราะคือก็งงอยู่ ก็ยังกลัวว่าจะทำไม่ดีแล้วแบบจะมีคนด่าแบบเป็นเด็กโง่แบบไม่ทำอะไรไม่เคยเป็น คือเป็นคนทำไม่เป็นจริงๆนั่นแหละ เออ ถ้าจะด่าได้ก็ด่านะ เล่นไม่เป็นด้วยไอคิกซี่เนี่ย โลก็เลยน่ารักน่ารักไง ที่แบบโล่เป็นสีเขียวๆได้ก็เพราะ เพื่อน เล่น เล่นไม่ อุ้ยนาตายาโหดดูเป็นงานเป็นงาน คลิปนี้สบายแน่นอน มีเพื่อนคอย support อันนี้ไม่รู้จักกันนะ ไม่รู้จักกัน อันนี้มา solo นะ solo solo อืม ทำไมไม่ได้ kill สัก kill เลย ขอ kill สัก kill หน่อยไม่ได้เหรอ จริงๆก็เคยอัดเอาไว้นะ อันนี้อัดเอาไว้ตั้งแต่ ทุกคน คือ ทุกคนอันนี้คือภาค อันนี้คือ เรากะว่าเราจะแบบ ก็คือหลังจาก อันนี้คือวันแรกที่ skin มันออกมาเลยนะ แต่แค่ อันนี้เป็นคลิปดองนะทุกคน เป็นคลิปดองนะแน่นอน เป็นคลิปดอง แล้วเราเป็นคนที่แบบมีคลิปแต่ขี้เกียจลงอะว่างั้นแหละพูดง่ายๆ ตาย โอ้ ทุกคนนี้เป็นคลิปดองนะ ไม่ใช่คลิปสดๆใหม่ๆนะอย่าอย่าเข้าใจผิดกันนะเออ เย้ปล่อย skill เล่นไปเลย ตัวอะไรเมื่อกี้ ฟ้าฟ้า ดีคิไม่ขำนะไม่ขำเลย คือศัตรูนี้คือทำไมรู้สึกว่ามันหน่อมแนมจังเลย หน่อมแนมอย่าหน่อมแนมนะลูกอย่าหน่อมแนม เธอบอกว่าอย่าหน่อมแนมให้ลูก บอกว่าอย่าหน่อมแนมให้มันมากโอ้เนี่ย ฉันเนี่ยหน่อมแนมอืมชักช้า เฮ้ยดีอยู่เทลคือดี ดีสุดเล่าเทลเนี่ย เทลดูจะเป็นตัวแบกเนาะ carry ที่ไหนแบกต้องเป็นป่าดิแต่เทลมันก็ป่าแล้วแบกหมายความว่าเทลมันก็เป็นคนแบก สงสารทีมตรงข้ามไม่ได้ kill สัก kill เลย โลก็ดูแบบเป็นมืออาชีพนะ โล่สีเขียวๆนั่นน่ะก็ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะตอนเด็กๆฉันคิดว่าแบบโล่สีเขียวหายากเออเล่นสองตาได้แล้วเออสวย ที่สวยสุด ที่สวยสุดนะเออ อ้าวช่วยด้วยอืมสวย อยากให้แบบเราปล่อย skill แล้วมันโดนเลือดแล้วเราฮิวอ่ะ ฝากไปถึง จี เอ็ม นะอยากให้แบบเพิ่มแบบอย่างเงี้ยมันจะได้เล่นง่ายมากขึ้นคือแบบช่วงนี้คือจะตุยบ่อยมากคือ ช่วงนี้คือตุยบ่อยเพราะแบบเลือดไม่ถึง คือแบบแต่ระยะ skill มันถึงไงขอ จี เอ็ม ขอแบบวนไหว้วนโหวตแบบ เฮ้ยมังกรเอาเอาเลยเพื่อน มังกรมังกรหนามังกรมังกรมังกรเลยนะเว้ย มังกร แป๊บเดียวแตก สงสารมังกรอ่ะ คลิปนี้มังกรเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ย ลืม คือ อาร์ โอ วี ไม่ได้จ่ายเรานะ อันนี้มาคลิปเล่นรีวิว skin เฉยๆ คลิปหน้ามีรีวิว skin โอเมนนะได้มาแล้ว ขี้เกียจทำอ่ะง่ายๆเลย ไม่ต้องถามทำไมไม่ทำสักที ไม่ต้องถามขี้เกียจทำจบ ฟาร์มดีกว่าอยากได้ตังค์ ก็คือวิดีโอที่เราอัดเอาไว้แหละคือ เราก็กะว่าจะมาพากย์ทีหลังแต่คือไม่รู้วิธีพากย์ ก็เลยลบทิ้งไปแล้วคือคราวนั้นมันแพ้ด้วยไงคือหัดเล่นตอนนั้นคือโล่ไม่ได้เป็นสีขอบเขียวเหมือนคราวนี้นะเว้ย คือเกิน คือกากอะ อันติไปเลยจบจบ เดี๋ยวอีกตาหนึ่งเนาะนี่มันสั้นๆไปอะแต่ว่าเขาจะ อืมพี่โอปาราชีกับพี่อาจุมารู้จักไหมพี่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์คลิปเรานะแต่แค่เราจะเปิดคลิปพี่เขาไม่ได้โอ๊ยจบแล้วเหรอเร็วจัง แล้วจะเปิดเพลงพี่เขาเนาะเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่ม ความอืมความความสุขให้แก่เรา No Sweet เนาะเพลงชื่อว่าอะไรนะ No Sweet เออ No Sweet No Sweet อาจมมา ทัชชี่โอเคเรียบร้อย นี่แทนแทน มันมีเสียงนะแต่มันไม่เห็นภาพเดี๋ยวนะเฮ้ยเสียง เริ่มแล้ว
รู้ไหมมีใคร
โอเค
เป็นห่วงประจำ
โอเคดีขึ้นเยอะเลย
wanna let you know รู้ไหมฉันรักเธอจะตายแค่ไม่ค่อยได้บอกรักเธอ
เสียงพี่แกดูแหบนะ เสียงพี่แกดูแหบๆนะแต่ภาพคลิปเยอะไปมั้ง
But you're not sweet
พี่ทัชชี่เสียงดูแหบๆพี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่าเสียงดูแหี
เธอก็ปีดแบบนี้ทุกท
บๆปกติพี่เขาเสียงไม่ค่อยแหบ เดี๋ยวต้องเป็นเสียงเพลงสิไม่ใช่เสียงแกเทลแกแย่งซีนพี่เขา หยุด นะด้านสักกะทีเถอะนะ แล้วเพลงอะเสียงเพลงหายเลยอะทุกคน เขาจะเล่นอีกเกมหนึ่งแล้วกันเนาะขี้เกียจเล่น อาร์ โอ วี แล้วอะ โอเมนคือจะเป็นคลิปที่แบบต้องฝืนใจตัวเองสุดๆแล้วน่ะ จิ พูดง่ายโอเมนเล่นไม่เป็น มันคือคลิปคลิปแห่งการฝืนร่างกาย ก็ ว่า
What do you mean ฉัน repeat แบ่บนี้ทุกปี
นี เพลงนี้เลยเกมนี้เลย
เพราะฉัน so gently
เป็นนักบวชกับนักเวท
Your fans like
อันนี้จะเล่น ไอ ดี นักเวทหรือนักบวชดีอะโอ๊ย
เพราะฉัน so
ทุกคนเขา อี พี นี้ขอเล่นนักเวทก่อนเนาะเพราะมันเป็น ไอ ดี หลัก ไอ ดี รองเป็นนักบวช
ออร่าของฉันมันแรง
ออร่าของฉันมันแพง ออร่าของฉันมันแรง ออร่าของฉันมันแรง ร้องได้แบบมั่ว เดี๋ยว
Love you
นักบวชคือแกจะนำไอ้เจ้า
let you know
นักเวทไปแล้วนะเว้ย
ที่ใช้ที่ชาที่ผ่าน
ทุกคนโหวตกันหน่อยดีคือกินไม่ไหวอ่ะแต่เอานักเวทแล้วกันเนาะ
ว่าฉันไม่รัก Can we have sweet
จะเข้าไอดีนี้กันนะทุกคนเข้าไอดีกินนะ <laughs> มันบ้าอะไรของมันวะ เจ้าของช่องนี่คือบ้าบอสุดละ ทุกคนจงจำเอาไว้อันนี้คือคลิปดองนะไม่ใช่คลิปสดๆนะเออ ถ่ายไว้ตั้งแต่
เพราะฉันมันเซ็กซี่เพราะฉันมันเซ็กซี่
อันนี้วิดีโอนี้มันมาตั้งแต่ตอนแรกๆนะที่ skin คิกซี่มันมาทุกคน อย่าแบบอย่ามั่วนะอย่ามั่วอย่ามั่วถ้ามั่วตบ โอ้ My God อะไรอะงง
ออร่าของฉันมัน
ไม่ได้เป็นนักดาบสักเลยเอ้ยน้องน่ารักฟักทอง นักเวทฟักทองน่ารักฉันจะต้องเอานักเวทฟักทองเป็นของตัวเอง
แพง What do you say ฉันจะไม่แค่
ฉันจะต้องเอานักเวทฟักทองมามันคือของฉันแล้วมันก็จะต้องเป็นของฉันตลอดกาลทุกคน
เพราะฉันสาย
เขาจะ อธิบาย skill ก่อนเนาะ
กันนะเป
เผื่อทุกคนงงนะ
เปเท่าไรก็ไม่เคยหมดเดียว
การปล่อย ขึ้นเงี้ย
เอารถฉันไปเลยดิ
skill สองก็จะ เลือกวางได้อย่างนี้นะ
Lamborghini เน่เน่ที่จริงฉัน romance ไงเธอควงแขนแขน
ก็ได้ ส่วน skill สามเป็น
Yeah yeah we can
อย่างเงี้ยเป็นการพุ่งลงมา skill สี่จิ้วเป็นการยิงบอล skill ห้าก็
ของฉันมัน
ควรรู้แหละ อืมปล่อยได้สามรอบส่วนอันนี้เป็น skill ของสัตว์เลี้ยงแล้วเนาะเลเวล
ออร่าของฉันมันแพง
ก็จะอย่างนี้ นี่ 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 ก็จะเลือกปล่อยได้เหมือนเหมือนกัน แต่แค่มันจะอยู่ไม่ค่อยนานเหมือนอันนี้ มีคนบ่นเราด้วย
ออร่าของฉันมัน
ทุกคน มีคนพยายามบูลลี่ อันนี้คือสัตว์แบบสัตว์เลเวลสามสิบเอ็ดหรือเลเวลยี่สิบหกกันแน่ คือกากเหมือนเลเวลยี่สิบหกมากอะ ไปเล่นกับเพื่อนยี่สิบหกเลเวลยี่สิบหกดูไหมมันไม่จริงจังรู้ไหม มันคิดว่าตัวเองชนะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดูไหมมันแพ้จบ เออสวย คือเป็นฉากจบที่ดีมาก
รู้ไหมมีใคร
เราอยาก
เป็นห่วงประจำ But I ain't wanna let you know
ปิด เสียงเกมอ่ะ
รู้ไหม
มันเปลี่ยนมันปิดได้ปะ
ฉันรักเธอจะตายแค่ไม่ค่อยได้บอกรักเธอ
อื
But you're not sweet
มทำยังไง ไม่เอา
เธอก็ปีดแบบนี้ทุกที What do you mean ฉัน repeat แบบนี้ทั้งปี เพราะฉัน so gently ลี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  Your fans I can feel พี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 เพราะฉัน so chilly ลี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 เธอเลยยัง happy เธอเลยยัง happy
อะไรของฉันมันแรงอ้อ ทุกคนคือ เออ ทุกคนเขาไปบ่ายกัน คลิปมัน ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวคนเขาจะบอกว่าไม่สนุก เราต้องเอาเมาเมาหลายๆเกมหน่อยเนาะ ถ้าจะเป็นไอ้เจ้าเกมตรงข้างล่างนะไม่เอานะเว้ยไม่เล่นไม่เล่น ไอ้เจ้าเกม ปืนนั่นเหรอ
You know love you hundred percent but I ain't wanna let you know
อ๋อไม่ต้องถามหาลบไปแล้วจบ ไม่รู้ว่าทุกคน
ที่ใช้
ทุกคน
ที่แชทที่ผ่านมา
แล้วเขาจะมารีวิวแอปนี้กันนะ
ไม่ได้แปลว่าฉันไม่รักเธอ
เป็นแอป แอปสีแดงๆ อ่ะคล้ายๆกับ
Can we have sweet
YouTube อะทุกคนเนี่ย T U B B E E
ฉันนี่ปีดแบบนี้ทุกที
T U B E E เนี่ย
No thank you
มันจะสามารถทำแบบนี้ได้นะทุกคน เปิดเพลงแล้วก็เล่นเกมไปได้ง่ายๆเลย
เธอ repeat แบบนี้ทั้งปี
No Sweet เอาเพลง No Sweet แล้วกันเนาะ
เพราะฉัน so gently ลีลีลี
เดี๋ยวขอปิดเพลงแป๊บ อย่างเช่นเราสามารถที่จะแบบ เรากดตรงเพลงที่เราต้องการนะแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าแบบเราไม่อยากให้มันมีหน้าจอแบบนี้เราก็กดตรงที่รูปหูฟังตรงนี้ได้ปุ๊บหายไปเลย แต่มันก็จะมีเสียงนะ เราจะมาปิดตรงตรงข้างล่างเนี่ยเป็นแถบๆข้างล่าง แล้วกดกากบาทเพลงก็จะจบเลย เห็นไหมดีอยู่นะ ทุกคนบ๊ายบายนะ โฆษณาแป๊บเดียวแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวนะดูนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ เข้าสู่ช่วง ไบรท์เอาวีเกมขายของ อันนี้ไม่ใช่ขายของนะขายแอป T U B E E อืม ก็จะเป็นอย่างนี้นะ No Sweet แล้วกันชอบละ พี่ ก็คือเรากดเรา search เพลงแล้วเราก็หาเพลงที่เราชอบเลย อย่างเช่น No Sweet อันนี้อันแรกเลย แล้วคือเราไม่อยากให้มันแบบเราควบคุมหน้าเราได้ตามใจนะ แล้วเราอยากให้แบบเราไม่อยากเห็นหน้าจอแต่เราอยากให้เสียงเพลงมีอย่างเดียวอะไรเงี้ย เราก็แค่กดตรงรูปหูฟัง
รู้ไหมมีใคร
หูฟัง
เป็นห่วงประจำ But I ain't wanna let you know.
แล้วเราแล้วเราก็ กด เดี๋ยวแป๊บนึง stop เพลงแป๊บนึงนะ เราก็สามารถที่จะ ปิดเพลงได้โดยการเปิดแอปนี้ขึ้นมาแล้วก็เห็นแบบแถบข้างล่างนะแถบข้างล่างเนี่ยเรากดกากบาทไปเลย เออขอโฆษณาให้พี่โอปาทาชิกับพี่อาจุมานิดนึงนะ โอเคนะ อย่าว่ากันนะ ทุกคนอย่าลืมดูคลิปเขานะ เออไม่เอาดีกว่า อะไรอ่ะเอออะไรอีกแหละ ไปทุกคน no sweet เออทุกคนเขาลืมเลย แอปนี้ แอป G B O A R D มีสัญลักษณ์ Google นะทุกคน แค่ทุกคนโหลดแอปนี้ก็ปรับแต่งนิดหน่อยๆนะสำหรับคนที่เป็น Android นะ อยากให้แบบ มันก็สามารถเขียนลายมือเช่นแบบ โอ๊ยอะไรเนี่ย เอาใหม่นะทุกคน เมื่อกี้กระวนกระวายนิดนึง อย่างเช่นแบบเราจะวาดเป็นวงจรอะไรสักอย่างอย่างนี้นะ มีด้วยคือสวย สวยเจอเบ้สวยเจอเบ้หัวใจ ไม่ได้นะเออต้องแบบ เห็นไหม เขาลืมให้หัว ตัวเลขห้า ทุกคนอย่าคิดอย่างนั้น แล้วคือนะทุกคน อย่างเช่นแบบอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบอย่างเช่นตรงเนี้ยคิดนะว่า YouTube ไม่มีไมโครโฟนเขาก็จะมีไมโครโฟนเป็นของตัวเองเช่นแบบ มังงะวาย เห็นไหม มันแบบทำได้เหมือนไมโครโฟนนั้นนะ ครอบครัวโบ๊ะบะ พี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ เห็นไหมได้ด้วย Google ดีจริงเปล่า ทุกคนคือมันดีจริงอ่ะแล้วคือแบบใครเป็นเหมือนเขาไหมที่แบบเราไม่ได้โหลดแอปนี้มาตอนแรกอ่ะ เราเห็นรูปในแบบในสติกเกอร์หรือไหมแล้วเราพอกดมามันไม่เหมือนจริงอะทุกคน เขาแค่แบบ เราเขาเราแค่กดตรงรูปลูกศรตรงนี้ค้างไว้ แล้วเราก็เลื่อนไปตรงรูปอีโมจิแค่นี้แหละแล้วก็เลยคือเยอะมากอะทุกคนคือดีมันดีจริงๆนะทุกคนเชื่อเขานะเชื่อเขาแล้วคือมันเลือกได้เยอะอยู่เลยนะ เลือกได้ดีอยู่ แต่ข้อเสียของเจ้านี่ ก็คือเจ้าตรงรูปธงชาติอะประเทศไทยมันหายากหน่อยนะก็ต้องจำใจนะทุกคนเนาะ เพราะว่าประเทศมันเยอะจริงๆดังนั้นก็เหมือนไม่ใช่จุด จุดเสียของเขาหรอกนะดังนั้นไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไรนะ มาดูกันต่อเลยเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเต็มเลยทั้งรูป รูปของ ลุงคนนั้นอะเนาะรูปของลุงคนนั้นก็มีนะนี่ไงรูปของลุงคนนั้นอะ คือสวยเจอเบ้อะไรอะ บัฟฟาโล วี เอส วัว เอ้ยอะไรเนี่ยแมวเอ้ยน่าเกลียดอะไม่ชอบเลย เฮ้ย งู พอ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 ดูเยอะไปดูเยอะไปไม่เอาไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ ก็ประมาณนั้นนะทุกคนประเทศไทยหายากจริง รู้ไหมตอนแรกอ่ะเขาเห็นแบบไอ้เจ้า หยดน้ำอย่างเงี้ย ทุกคน ไอ้เจ้าแบบเก่าหายากมากพอโหลดอันนี้มาทุกคนหาง่ายมากเลยอ่ะแล้วคือแบบเราสามารถพิมพ์หานะกดตรงลูกศรตรงสีขาวๆอ่ะตรงแถบข้างบนเนี้ยไม่ใช่ข้างบนสุดนะข้างบน รูปอีโมจิทั้งหมดอ่ะ เรากดไปเลยแล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า น้ำ ก๊อก ไม่เอานะเนี่ยทุกคนคือมันหาง่ายจริงๆนะ ขนาดน้ำเคมียังมีเลยอ่ะคือมันดีจริงๆนะทุกคนอย่าว่าเขานะ ถ้าจะว่าก็ไปว่าที่ คนอื่นนะ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย อืมก็คือฝากช่องของเขาด้วยนะ เขาดูช่องตัวเองแล้วคือแบบมันแย่มากๆเลยอะอะไรอะ โอ๊ยอีกแล้วแต่ก็สด คือเขาดูตัวเองแล้วคือมันไม่ดีอะ ทุกคนช่วยกดติดตามเขาหน่อยนะ คนที่ดู เอ๊ะ คลิปอะไรนะคอมอะต้องหกร้อยคนทำไมไม่มีใครกดติดตามเขาสักคนเลยอะมีแค่สองคนเอง ใครที่ติดตามเขานะ มารายงานตัวตอนนี้เลยนะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ ทุกคน ถ้าครบหนึ่งพันนะ เขาจะได้แบบมีชุมชนเป็นของตัวเอง เขาจะได้แบบโพสต์รูปนู่นนั่นนู่นนี้ เขามีรูปหลายรูปเลยที่เขาเก็บเอาไว้แล้วเขาอยากจะโพสต์มากๆเลย บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บ